สวัสดีค่ะ เล็กจ้าสาวบุรีรัมย์นะคะ วันนี้ก็ เล็กอาจจะพาเพื่อนๆมามาวิ่งที่ สุวรรณภูมินะคะ นะคะ ดีมากเลย บรรยากาศยามเย็นนะคะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศดีเนาะ มาค่ะ ถ้าใครอยู่แถวนี้ถ้าใครว่างก็ มาวิ่งด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ <coughs> ดูบรรยากาศดีมากเลย นะคะ ให้ดูบรรยากาศนะเขาเขามาฝึกที่นี่กัน นะเขามาวิ่งกันเต็มเลยนะคะ แล้วก็ <coughs> โอ้สนุก อันนี้เขาเขาฝึกอะไร นะ ปั่นจักรยานค่ะ เขาจะมาฝึกฝึกกันที่นี่นะคะ สนามตรงนี้เนาะ เขาจะมาเตรียมตัวไปเข้าไปแข่งกันนะคะ เขาจะมีจักรยานมาวิ่งด้วย นะคะทุกคน เราก็วิ่งไปทางนู้นนู่นกันก็มีทางของสามฝั่งนู้นนะคะ เต็มเลย นี่เขาก็ มีสนาม กันประมาณนี้ อืม นี่เห็นไหม คนขับเข้ามาเดินจะไม่ต้องวิ่งหรอกนะคะเดิน เดินออกกำลังกายเรื่อยๆเนาะ จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ธรรมชาติ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มาไม่ค่อยได้เข้ามานะคะ ไม่เคยได้เข้ามาทางนี้เข้าเข้าแต่ฝั่งนู้น ใหญ่นะกว้างเลยนะคะเนี่ย อืมไม่ค่อยไม่เคยได้เข้ามาทางนี้เนาะ เข้าส่วนมากจะเข้าแต่ทางนู้น อืม ตอนตอน ตอนเย็นๆเขาก็พากันมานั่งมานั่งเล่นนะคะตรงนี้
ข้างนอกมันดีอ่ะ
เออบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ มานั่งเล่นกัน นะคะ เขามา
กี่วิ กี่วิอะไรมันก็มี
ชีวิตนานๆเลยใช่ไหมมามาเร็ว ก็เดินเดินออกกำลังกายเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ย สวยนะคะเพื่อนๆ ไม่เคยได้เข้ามาเนาะ แล้วตอนตอนเย็นก็พวกครูครูก็ก็จะมาเด็กๆมามา มาขี่จักรยานปั่นจักรยานตรงนี้นะคะที่ฝึกเนี่ย เนี่ย เนี่ย ที่ แต่ก่อนว่าที่ไหนเนาะที่เด็กเขาฝึก เนี่ยฝึกอะไรจักรยานอะไรนะเขาเรียก
อยากดูอันไหน
เนี่ยที่ ที่เด็กเข้ามาฝึกกันเนาะครูก็พาเด็กมาฝึกตรงนี้ เราก็ดูแต่ในเนี่ยโอ้เขาฝึกตรงไหนเนาะวะ แต่เขาไปข้างในนู่นเนี่ยใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆ โอ้ใหญ่กว้างกว้างไปถึงนู่นเลยอ่ะ เพื่อนๆกว้างไปถึงนู่นเลยอ่ะนู่น นู่นเข้าไปข้างในอีกลึกเลยอ่ะ เครื่องบินไปแล้ว นะคะยังดีสวยงามมากเลยนะตอนยามเย็นนะคะ ไปเลยสองพี่น้อง นี่ดู เขาทำเป็นที่ไอ ให้เด็กน้อยฝึกฝึกก็ฝึกตรงนี้ ตอนเย็นๆเขาก็พา อันนี้นะ ตรงนี้ก็มีที่วิ่งเล่นทั้งเยอะ ส่วนมากเราจะไปแต่ที่ไอ้นี่กันเนาะ ไปแต่ โอ้เดี๋ยวเราพากันมาออกตรงนี้กันดีกว่า ทุกที่ก็ไปแต่สวนหลวงสวนหลวงเนาะ เพราะตรงนี้ก็มีที่ออกตั้ง เยอะนะ อืม นี่กว้างใหญ่เลยนะครับเพื่อนค่ะ กว้างกว้างใหญ่ออกมานี่เลยเนาะ โอ้ยไม่เคยได้เข้ามาเนี่ยเรา เราก็ว่าคิดว่ามันมีแต่แค่นั้นเนาะ <coughs> กว้างใหญ่ไพศาลเลยมาถึงนี่เลยนะคะ
ก็เอาใส่ถังนั้นกระติก
ฟังตรงนู้นเลยนะคะ